สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะกับช่อง KYOTO Channel วันนี้เกียวโตก็จะมาสปอยซีรีส์จีนเรื่องบทเรียนรักฉบับเพลย์บอยในตอนที่ สิบหกถึงสิบแปด ให้ทุกคนฟังกันนะคะถ้าพร้อมแล้วเรามารับฟังการสปอยกันได้เลยค่ะหลังจากพระเอกร้องเพลงจบบรรยากาศในงานก็เป็นไปด้วยความคลึกครื้นผู้จัดการมาหานางเอกก็ถามนางเอกว่ายุ่งไหมผมมีเรื่องจะคุยกับคุณหน่อยพระเอกก็พยายามกันซีนบอกให้เยี่ยนหราพาผู้จัดการไปเที่ยวงานหน่อยผู้จัดการเลยขอให้นางเอกพาเขาไปพระเอกก็ยังไม่จบบอกว่านางเอกยังมีงานที่ต้องดูแลอยู่และชวนเธอไปดูด้วยกันเยี่ยนหราเลยเล่าให้ผู้จัดการฟังว่าตอนนี้พระเอกเปลี่ยนไปมากเธอไปอ่านในแอปบอกไว้ว่าความรักจะทำให้ผู้ชายโตเป็นผู้ใหญ่หนูคิดว่าพอหนูสารภาพรักพี่เขาก็โตขึ้นไม่น้อยจริงๆแต่ผู้จัดการก็รู้ดีว่าความหมายคืออะไรและที่งานก็มีผู้หญิงสองคนกำลังทะเลาะกันเพราะชอบผู้ชายคนเดียวกันพระเอกเลยพยายามเข้าไปห้ามเยียนหราเห็นก็ไม่ให้ผู้หญิงเข้าใกล้พระเอกเธอเลยโดนผลักออกมาและชนเข้ากับเสาผู้จัดการเห็นก็รีบวิ่งมาดูและเธอขี่หลังพวกเขาทั้งคู่ไม่รู้ตัวว่าเริ่มมีใจให้กันแล้วนางเอกเอาน้ำมาสาดใส่ทุกคนจะได้ใจเย็นแต่น้ำก็โดนพระเอกเต็มๆด้านตัวสีก็โดนที่บ้านนัดให้มาพบกับนักธุรกิจเพื่อนพระเอกแอบตามมาดูห่างๆตัวสีบอกกับผู้ชายคนนั้นว่าแม้ตอนนี้แฟนของเธอจะไม่มีเงินเธอก็ยินดีจะคบกับเขาและค่อยๆสร้างทุกอย่างไปด้วยกันเพื่อนพระเอกได้ฟังก็ยิ้มจากนั้นก็มาอุ้มเธอและบอกจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดในโลกให้กับเธอเธอจึงหอมแก้มเขาผู้จัดการพาเยี่ยนรามาทำแผลเธอเลยพูดผู้จัดการน่ารักขนาดนี้ทำไมนางเอกถึงไม่รับรักคุณนะนางเอกเดินเข้ามาในขณะที่พระเอกถอดชุดเมื่อเห็นกระดานซักผ้าขาวขนาดนั้นนางเอกก็อึ้งตาค้างทำอะไรไม่ถูกพระเอกเลยขอเสื้อที่เธอเอามาให้พระเอกบอกกับนางเอกช่วงนี้เขาตั้งใจและมุ่งมั่นทำงานก็เพื่อเธอเขาเปลี่ยนเป็นผู้ใหญ่ได้ทำให้ใจของคุณสงบได้นางเอกเลยถามแล้วการแข่งรถของนายล่ะพระเอกตอบเพื่อคุณผมจะยอมทิ้งการแข่งรถชั่วคราวผมอยากอยู่ข้างกายผู้หญิงที่ผมรักผมรู้คุณอาจจะยังกังวลในตัวผมและผมก็ได้คิดไว้แล้วผมจะไม่คาดคั้นคำตอบจากคุณเหมือนเด็กๆอีกต่อไปแต่ผมก็หวังว่าคุณจะเผชิญหน้ากับผมอย่างเปิดเผยเหมือนที่คุณทำกับผู้จัดการอย่าตีตัวออกห่างจากผมถ้ามีข่าวลือไม่ดีผมจะปกป้องคุณเองนางเอกบอกฉันไม่อยากให้นายเปลี่ยนแปลงเพื่อฉันฉันอยากให้นายมีความสุขพระเอกยินดีผมชอบคุณเพื่อคุณให้ผมทำอะไรก็ได้แต่นางเอกก็ไม่อยากให้เขาทิ้งทุกอย่างเพื่อเธอผู้จัดการเดินมาบอกให้พระเอกเลิกบีบคั้นเธอได้แล้วนางเอกส่งข้อความมาว่าชอบเขาพระเอกเลยสารภาพว่าเขาเป็นคนส่งเองคุณไม่เข้าใจเธอเลยสักนิดนางเอกงงพวกเขาพูดเรื่องอะไรกันนางเอกขอโทษผู้จัดการผู้จัดการเลยถามว่านางเอกยังชอบเขาอยู่ไหมนางเอกตอบไม่ได้แต่ขอโทษเขาผู้จัดการเลยเดินจากไปจริงๆที่นางเอกพิมพ์ว่าชอบผู้จัดการเป็นอีเมลที่เธอเขียนไว้นานแล้วพระเอกพาทุกคนมาเลี้ยงฉลองที่งานประสบความสำเร็จส่วนเยียนหราก็โดนพระเอกปฏิเสธอีกรอบเธอจึงดื่มแต่เหล้าพระเอกมาเดินเล่นกับนางเอกและถามว่าเธอโอเคไหม นางเอกตอบว่าเธอไม่เป็นไรไปกินเลี้ยงเถอะพระเอกตอบผมลดความอ้วนและพวกเขาก็เดินเล่นกันและยิ้มให้กันส่วนเยียนหราเธอก็ร้องไห้ที่ติดต่อพระเอกไม่ได้และไม่มีคนมารับขณะนั้นผู้จัดการก็เดินมาเธอขึ้นรถเขาก็ร้องไห้จนกระดาษเต็มรถไปหมดเธอบอกคุณลุงหนูโง่เองหนูคิดว่าเขาเปลี่ยนไปเพราะหนูแต่จริงๆไม่ใช่เธอร้องไห้เขาพยายามปลอบเยียนหราถามเธอไม่น่ารักเท่านางเอกหรอผู้จัดการเผลอตอบว่าเธอน่ารักกว่าน่ารักกว่าเยอะเยียนหราถามจริงๆนะแล้วก็เข้ามาออนพวกเขาจ้องหน้ากันผู้จัดการรู้ตัวว่าชอบเธอเขาแล้วแต่เยียนหราก็อ้วกใส่เขาอีกครั้งส่วนเช่นจริงๆก็คิดว่าทนายหนุ่มแฉว่าเธอหย่ากับสามีแล้วเธอจึงโทรไปโวยวายก็โดนเขากวนประสาทกลับที่บริษัทก็เกิดปัญหาเพราะเช่นจริงๆเป็นกูรูด้านความรักแต่กลับมีข่าวด้านการหย่าร้างผู้ใช้ต่างพากันไม่พอใจและผู้จัดการทรงก็กลับมาช่วยจัดการวิกฤตแต่ดูเหมือนนางเอกจะเคยมีปัญหาบางอย่างกับเธอเพราะผู้จัดการทรงเป็นคนปล่อยข่าวการหย่าร้างของเช่นจริงๆเธอเข้ามาดูแลอัพโหลดโน้ตต่อพระเอกคัดค้านแต่นางเอกจำใจต้องยอมรับผิดผู้จัดการทรงแนะนำให้ยกเลิกสัญญาและหาพรีเซนเตอร์คนใหม่ทำให้นางเอกกังวลที่ยังติดต่อเธอไม่ได้เช่นจริงๆมาหาสามีแต่ก็ไม่เจอพนักงานที่บริษัทเลยบอกว่าบริษัทล้มละลายแล้วทำให้เธอตกใจและพนักงานยังบอกอีกว่าความจริงที่สามีหย่ากับเธอเป็นเพราะรู้ว่าบริษัทใกล้ล้มละลายไม่อยากให้หนี้สินกระทบถึงเธอเลยตัดสินใจทำแบบนั้นด้านผู้จัดการทรงก็แย่งห้องทำงานนางเอกไปทำให้พระเอกไม่พอใจแม่ของเขาที่พาคนอื่นมาแทรกแซงพระเอกไม่อยากให้นางเอกโดนรังแกเขามาต่อว่าก่อนจะเอาห้องคนอื่นควรแจ้งเจ้าของห้องก่อนเธอเลยบอกว่าเมื่อก่อนนางเอกก็เป็นลูกน้องเธอมาตลอดถ้าไม่ใช่เพราะเธอแต่งงานมีลูกนางเอกก็คงไม่ได้ตำแหน่งนี้หรอกพระเอกบอกกับนางเอกว่าเธอตั้งใจเบ่งบารมีใส่นางเอกนางเอกพยายามไม่สนใจนั่งตรงนี้ก็ดีเหมือนกันตอนฉันมาทำงานใหม่ๆก็นั่งที่นี่แหละพระเอกบ่นที่นางเอกคิดถึงแต่บริษัทไม่รู้จักคิดถึงตัวเองบ้างนางเอกตามหาสมุดบันทึกการทำงานของเธอแต่ผู้จัดการส่งให้คนเอาไปทิ้งเธอจึงรีบตามไปหาแต่เอกสารก็เยอะไปหมดพระเอกเข้ามาช่วยพับแขนเสื้อให้นางเอกมองเขาด้วยสายตาดีใจแล้วพวกเขาก็ช่วยกันหาแล้วพระเอกก็หาเจอบันทึกของนางเอกที่เธอจดตอนทำงานที่นี่ที่นี่มักเน้นให้คู่รักหาเงินเพื่อสร้างความมั่นคงและจ่ายค่าสมาชิกทำให้นางเอกคิดว่าถ้าความรักติดป้ายราคาได้ก็คงดีสิพระเอกเลยถามเพราะแบบนี้เธอถึงไม่เชื่อเรื่องความรักงั้นสิพระเอกนั่งลงนางเอกก็บอกว่าความรักก็เหมือนผีทุกคนล้วนเคยได้ยินแต่ไม่เคยเห็นมาก่อนและไม่ใช่ว่าฉันไม่เชื่อในความรักแต่ไม่เชื่อว่าความรักพวกนั้นจะเกิดขึ้นกับฉันการรอคอยพรหมลิขิตสู้เอากำลังความคิดไปทุ่มเทกับสิ่งที่มองเห็นและจับต้องได้ดีกว่าอย่างเช่นการงานไงแต่ตอนนี้การงานก็ไม่ค่อยจะรอดพระเอกปลอบปัญหาในการทำงานเป็นแค่เรื่องชั่วคราวขอเพียงพวกเรามีแผนที่ดีกว่าก็ต้องชนะแน่นางเอกบอกว่าเธอจะรับผิดเรื่องนี้เองไม่อยากให้พระเอกแบกรับด้วยพระเอกบ่นที่นางเอกไม่เคยพึ่งพาคนอื่นเวลาเสียใจหรือเหนื่อยก็ร้องไห้ออกมาได้นะผมมีไหล่ให้คุณนะนางเอกร้องไห้ออกมาพระเอกก็คอยดูแลและปลอบใจและให้เธอซบที่ไหล่ของเขา แล้วพนักงานทุกคนก็ต่างพากันให้กำลังใจนางเอก พระเอกถามจากนี้ไปพวกเราจะทำยังไงกันต่อดี นางเอกบอกว่าการหย่าของเช่นจริงๆจะทำให้บริษัทเกิดวิกฤต งั้นเรามาเริ่มตรวจสอบจากตรงนี้แหละ นางเอกและพระเอกสงสัยสามีของเช่นจริงๆที่อาจจะรู้สึกเสียหน้าที่เธอไปมีข่าวกับทนายหนุ่ม เยียนหรามาเล่าให้ผู้จัดการฟังว่าแอปเกิดปัญหา นางเอกเหมือนโดนยึดอำนาจ ผู้จัดการแปลกใจที่เธอมาหา เพราะเรื่องนางเอก เยียนหราก็พยายามบ่ายเบี่ยงว่าเธอยกย่องนางเอกเรื่องงาน แต่จริงๆก็แอบรู้สึกไปแล้วว่าการนัดเจอผู้จัดการเป็นเรื่องที่เธอชินไปแล้ว เมื่อเขาบอกกับเธอว่าตอนนี้สถานะกับนางเอกคงเป็นได้แค่เพื่อน เยียนหราก็โวยวายที่เขายอมแพ้ง่ายขนาดนี้ เธอจึงสอนความรักให้ผู้จัดการ เขาก็มองเธอด้วยอาการตกหลุมรัก นางเอกกับพระเอกพยายามตามหาความจริงเลยรู้ว่าสามีเช่นจริงๆ จ้างคนมาเล่นละครเป็นกิ๊กและสร้างข่าวว่าเขานอกใจด้วยตัวเองเพื่อไม่ให้เช่นจริงๆมีปัญหาที่เขากำลังจะล้มละลาย นางเอกได้โทรไปโวยวายที่เขาทำเป็นเสแสร้งรับผิดชอบ คุณไม่เชื่อใจเช่นจริงๆและความรักที่มีให้กัน นางเอกบอกให้เขาตามหาเช่นจริงๆให้เจอ พูดจบก็วางโทรศัพท์ พระเอกบอกว่าเธอดูดุดันมากเช่นจริงๆมาที่คอนโดเก่า ความทรงจำมากมายที่เธอทิ้งอยู่ที่นี่ สามีตามมาก็เจอเธอ เขาร้องไห้เสียใจ เธอถามเขามาที่นี่ทุกวันเลยหรอ เขาก็พยักหน้าและบอกให้เธอย้ายมาอยู่ที่นี่ก่อน เพื่อหนีข่าวซุบซิบ และบอกให้เธอพักผ่อน เช่นจริงๆบอกเธอรู้ความจริงหมดแล้วที่เขาไม่อยากให้เธอลำบาก เธอรู้เขาอยากปกป้องเธอ แต่เธออยากร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเขา เขาขอโทษที่คิดว่าแบบนี้จะปกป้องเธอได้ เธอโง่เองที่มัวสอนความรักคนอื่น จนเกือบทำคนที่เธอรักหายไป เขาสารภาพรักกับเธออีกครั้ง และขอกลับมายืนข้างเธอ เธอจะไม่แยกจากเขาอีกไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น และพวกเขาก็กอดกันอย่างมีความสุข ขณะที่พระเอกอยู่กับนางเอก เขาก็ท้องร้อง นางเอกบอกพี่สาวจะพาไปกินของอร่อยๆนะ แต่เมื่อมาถึงเธอก็ซื้อแค่ขนมให้ห่อหนึ่ง พระเอกก็บ่นนางเอก หลังจากพวกเขากินขนมกัน นางเอกก็บอกเรื่องที่สามีเช่นจริงๆปกป้อง ถ้าทำโฆษณาถูกจุดจะกู้ชื่อเสียงของเช่นจริงๆมาได้ และจะไม่ส่งผลกระทบต่อแอป พระเอกเห็นด้วยใช้ประเด็นร้อนครั้งนี้ปลุกกระแสอีกรอบโฆษณาแอปไปเลย แล้วพระเอกก็แย่งขนมนางเอกกลับมา แล้วพวกเขาก็หยอกล้อกันอย่างสนุกสนาน นางเอกกับพระเอกมาถึงก็เจอกับผู้จัดการที่ยืนรออยู่ เขารู้สึกเป็นห่วงเลยตามมาดูเพราะติดต่อไม่ได้ เธอเลยชวนเขาไปนั่งที่ห้อง นางเอกให้พระเอกกลับไปก่อน ทำให้เขาสงสัย นางเอกจะคุยอะไรกับผู้จัดการกันนะ ผู้จัดการบอกความจริงผมอยากชวนคุณไปทำงานที่บริษัทให้เงินเดือนสูงกว่า ตำแหน่งที่ดีกว่า แต่ระหว่างทางที่มาที่นี่ผมก็ละทิ้งความคิดนั้น เพราะคงไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการ แต่นางเอกก็ยังเคารพเขาในฐานะอาจารย์ แต่เขาก็ยังเป็นห่วงว่าพระเอกจะดูแลนางเอกได้จริงๆหรอ นางเอกกำลังจะตอบ แต่พระเอกก็ทำเสียงดังจนทั้งคู่ได้ยิน ผู้จัดการเลยมาเปิดประตูก็ชนเข้ากับพระเอก เขารีบถามพวกคุณคุยอะไรกันหรอ นางเอกตอบเกี่ยวอะไรกับนาย พระเอกบ่นทำไมคุณไม่เชิญผมไปดื่มชาร้อนด้วยล่ะ นางเอกเลยชวนเขามาทำงานซะเลย และพวกเขาก็นั่งทำงานด้วยกัน พระเอกค่อยเสนอข้อมูลต่างๆ และแล้วแผนงานของพวกเขาก็ประสบความสำเร็จ แต่เมื่อนางเอกเข้าหาเชนจริงๆ เธอกลับบอกว่าเธอยินดียกเลิกสัญญาพรีเซนเตอร์ก่อนกำหนด เธอไม่อยากใช้ความรักสร้างกระแสอีกแล้ว พระเอกเลยถามจะทำยังไงกันดี งั้นผมให้คุณก่อนห้านาทีแล้วกัน นางเอกบ่นน้อยๆหน่อย ฉันไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้น แล้วไล่ให้พระเอกไปนอนพัก แล้วที่บริษัทก็เริ่มประชุมคัดเลือกพรีเซนเตอร์คนใหม่ เมื่อนางเอกเห็นด้วยกับผู้จัดการทรงทุกคนก็รู้สึกผิดหวัง ประชุมเสร็จเธอก็เหน็บนางเอกที่หวังจากพระเอกเพื่อตำแหน่งในหน้าที่การงาน พระเอกลุกขึ้นปกป้องที่นางเอกได้ตำแหน่งแลกมาด้วยความสามารถ และผมก็ชอบเธอฝ่ายเดียว ผมไม่ยอมให้ใครมาใส่ร้ายเธอ และจับมือนางเอกออกไป แม่พระเอกนั้นนางเอกมาเจอ นางเอกรับผิดชอบทุกอย่างและขอลาออก ทำให้แม่พระเอกตกใจ เธอจึงบอกว่าตอนแรกเธอคิดว่าจะสอนงานให้เขาได้ แต่พอเข้าจริงๆ กลับเป็นเขาที่สอนเธอมากกว่า สอนให้เธอคิดถึงตัวเอง แม่พระเอกถาม เธอจะคบกับพระเอกจริงๆหรอ นางเอกยอมรับว่าชอบพระเอก เธอไม่เคยคิดว่าอนาคตจะเป็นยังไง อย่างน้อยก็อยากทำเรื่องที่ตัวเองจะได้ไม่ต้องเสียใจทีหลังก็พอแล้ว แม่พระเอกเลยให้เธอลาพักแบบไม่มีกำหนด ถ้ารู้สึกดีก็ค่อยกลับมา นางเอกกลับมาก็เห็นพระเอกรดน้ำต้นกระบองเพชร แต่นางเอกบอกว่าเธอลาออกแล้ว นับจากนี้นายไม่ต้องมาสอนฉันมีความรักแล้วนะ แล้วก็ไม่ต้องทำงานกับฉันอีก ดูแลตัวเองดีๆนะ พระเอกถามเป็นเพราะเขาสารภาพรักต่อหน้าทุกคนหรอ ทำให้คุณโมโหใช่ไหม นางเอกแซวอย่าบอกนะว่านายจะร้องไห้ พระเอกขู่ถ้าคุณไปผมร้องไห้จริงๆนะ นางเอกบอกงั้นก็ร้องหน่อยสิ พระเอกบ่นว่าเดี๋ยวนี้เธอร้ายขึ้นเยอะ เธอเลยบอกว่าจริงๆเธอแค่ลาพักไม่มีกำหนด แต่ได้ให้เวลาตัวเองพักผ่อนด้วย ระหว่างที่นางเอกเดินออกมา พระเอกก็ตะโกนบอกผมลาออกเป็นเพื่อนคุณในฐานะผู้ช่วยที่ดีนางเอกหยุดงานวันแรกก็รู้สึกไม่ชินที่ได้นอนต่อ แล้วพระเอกก็มาหาเธอ นางเอกถามนายมาทำอะไร พระเอกตอบผมกลัวว่าถ้าคุณไม่เห็นผมแล้วจะไม่ชินไง วันนี้ผมจะมาสอนคุณผ่อนคลาย นางเอกบ่นเรื่องนี้ไม่ต้องให้นายสอนหรอก พระเอกย้อนงั้นใครตื่นตอนนาฬิกาปลุกล่ะ มีเวลามากมายกลับไม่รู้ว่าต้องทำอะไร ผมจะบอกให้นะ ลาพักที่อยากทำอะไรก็ทำ เพลิดเพลินกับชีวิตอย่างไร้จุดหมาย เช่นดูทีวีไปอาบแดด นางเอกบ่นฉันยังนอนไม่เต็มอิ่มเลย ให้ฉันนอนคนเดียวเงียบๆได้ไหม พระเอกบอกผมเงียบได้ และระห่ำไปพร้อมๆกับคุณได้เหมือนกัน นางเอกเลยลากเขาออกไป เธอกลับมาคิดว่าลาพักจะทำอะไรบ้างดีนะ เธอมาออกกำลังกาย พระเอกก็ตามมาดู ไปเที่ยวตามธรรมชาติ พระเอกก็ตามมา พอเห็นนางเอกก็บอก นางฟ้าดีใจจังที่เจอคุณที่นี่ ไม่ทราบว่าขอเบอร์คุณได้ไหม นางเอกเดินอมยิ้มไป พระเอกก็เดินตามมา เธอมาฝึกสมาธิ แต่เธอก็รู้สึกเบื่อมากๆ เลยแอบฟังข่าว พระเอกก็มากับเขาด้วย แต่เขากลับนอนหลับ สักพักนางเอกก็สับประงกจนทุกคนรู้ว่าเธอแอบฟังข่าวนางเอกตื่นมาก็เห็นพระเอก พวกเขาทั้งคู่เลยโดนครูดุและห้ามเข้าคลาส นางเอกถามนายมาที่นี่ได้ยังไง พระเอกบอกว่าเขาไม่ไว้ใจนางเอกคุณอยากให้ตัวเองเหนื่อยตายใช่ไหมผมจัดแจงให้คุณดีกว่านางเอกถามฉันอยากพักนายจะทำไมฉันไม่ได้ขอร้องให้มาร่วมด้วยสักหน่อยให้ฉันอยู่เงียบๆได้ไหมแล้วนางเอกก็แกล้งเป็นคนท้องเพื่อไปเข้าคลาสโยคะเพราะเธอไม่ต้องการให้พระเอกตามไปกวนแล้วพระเอกก็มาหานางเอกที่ห้องก็แอบกดรหัสเข้าไปเองเพราะเห็นนางเอกไม่มาเปิดประตูให้จึงคิดว่าเธอไม่อยู่พอนางเอกมาหาเพราะเห็นว่าเธอมีปัญหาเรื่องงานพระเอกเลยต้องรีบหลบพอจะเปิดผ้าม่านนางเอกก็พยายามห้ามพอรู้ว่าพระเอกแอบมาที่นี่พระเอกทำเสียงดังพอได้ยินก็สงสัยนางเอกเลยสารภาพว่าเธอแอบเลี้ยงแมวแต่พ่อก็จะมาดูให้ได้พอมาดูก็เห็นพระเอกทำท่าทำความสะอาดอยู่เขาเลยทำท่าคิดเงินนางเอกพอพระเอกเลยบอกให้เลิกแสดงได้แล้วตอนหนุ่มไว้ในบ้านลูกสาวฉันปีกกล้าขาแข็งแล้วถึงว่าทำไมช่วงนี้ถึงเกิดปัญหาที่ทำงานพอกลับนางเอกก็บ่นว่าพ่อตั้งใจมากดดันเธอเขากลัวฉันทำให้เขาต้องขายหน้าพระเอกปลอบใจผมนึกว่ามีแต่ผมที่มีแม่เป็นปีศาจซะอีกมีพ่อแบบนี้ก็ลำบากเหมือนกันนางเอกเลยเล่าว่าพ่อของเธอพยายามให้เธอทำตัวโดดเด่นมาตลอดและพ่อของเธอก็ยังมีกิ๊กด้วยพระเอกเลยเข้าใจที่นางเอกเย็นชาโดดเดี่ยวและรักไม่เป็นมาตอนนี้สิ่งที่คุณต้องการก็คืออ้อมกอดจากผมจากนั้นก็อ้าแขนให้นางเอกเข้ามากอดนางเอกขออย่ามาเล่นมุกนี้กับฉันพระเอกจูงมือนางเอกมาดูเซอร์ไพรส์เขาเอามือปิดตาเธอไว้และพาเธอเดินมาดูผมรู้ว่าช่วงนี้คุณเจอแต่เรื่องไม่สบายใจและรู้ว่างานสำคัญกับคุณแค่ไหนคุณต้องระบายนะพระเอกเปิดตานางเอกก็เห็นว่ามีม้ายูนิคอร์นห้อยอยู่เขาสอนให้นางเอกใช้กระบองตีท้องมันเพื่อให้อารมณ์พลุ่งพล่านอยากพูดอะไรก็ระบายออกมาให้หมดนางเอกลองทำก็ชอบมากพระเอกก็มองดูอย่างคนคลั่งรักพระเอกเดินมาจับมือเธอและบอกว่าต้องเก็บลูกกวาดขึ้นมาแล้วกินเข้าไปนี่เรียกว่าเก็บความโชคดีพระเอกค่อยๆป้อนให้นางเอกจากนั้นก็ลงไปเก็บลูกกวาดทั้งหมดให้เธอตอนนี้ความโชคดีทั้งหมดเป็นของคุณแล้วพระเอกถามรู้สึกยังไงนางเอกบอกว่าฟินดีพระเอกพูดที่จริงเธอควรทำแบบนี้ตั้งนานแล้วงานเป็นแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตนางเอกถามที่นายเอาแต่ติดตามฉันเพราะกลัวฉันปลงไม่ลงหรอพระเอกตอบช่วงนี้ผมเป็นโรคควบคุมตัวเองไม่ได้อยากทำอะไรเพื่อคุณทุกอย่างเขาบอกกับนางเอกพีระมิดในใจของเขาเธออยู่จุดบนสุดตั้งแต่ตอนแรกนางเอกนั่งมองก็ยิ้มเพื่อพระเอกเธอจะกล้าหาญอีกสักครั้งส่วนตัวสีก็เสียใจเมื่อรู้ว่าแฟนเธอต้องย้ายไปทำงานที่เซินเจิ้นแต่เธอก็อยากให้เขาเจริญก้าวหน้าผู้จัดการมาที่บริษัทเยนราก็บอกว่านางเอกไม่อยู่เธอลาพักเขาบอกว่ามาหาเธอเขามาบอกลาอีกไม่นานเขาต้องไปทำงานที่สาขาต่างประเทศเยนราเลยเข้าไปจะกอดลาเขาแต่ในขณะที่เธอกอดเธอก็ผลักเขาล้มลงไปจนผู้จัดการเจ็บเอวมากเธอเลยค่อยๆพยุงเขาและดูแลคาดเข็มขัดให้และรีบพาไปหาหมอ หมอมาถึงก็บอกให้เยียนหราพาแฟนไปเอ็กซเรย์ผู้จัดการแอบมองอย่างซึ้งๆเชียนจริงๆโทรให้นางเอกมาฉลองเธอบอกว่าเธออยากไปเที่ยวเธอจะไปดูดอกซากุระนางเอกเดินมาชมสวนซากุระคนเดียวบรรยากาศเป็นไปด้วยความสวยงามเธอขอพรให้แอปผ่านอุปสรรคไปได้ในขณะที่เธออธิษฐานพระเอกก็โผล่มาท่ามกลางบรรยากาศดอกซากุระตกพวกเขามองตากันหวานซึ้งพระเอกส่งจูบให้นางเอกถามนายมาได้ยังไงพระเอกสวัสดีครับผมเป็นไกด์ส่วนตัวของคุณคุณจะเรียกผมว่าที่รักก็ได้นางเอกบอกอย่ามาล้อเล่นบอกมาว่ารู้ได้ยังไงว่าฉันอยู่ที่นี่พระเอกตอบบังเอิญมากเลยนะผมเดินเล่นอยู่ดีๆก็เจอคุณจริงๆบอกได้ละสิพระเอกบ่นที่เธอมาเที่ยวคนเดียวแล้วเข้าไปลูบผมเธอยังอ่อนโยนนางเอกบอกว่าไม่ต้องห่วงอยู่คนเดียวสบายมากพระเอกเลยถามคุณชอบผมทำไมต้องหลบผมด้วยนางเอกขอให้เขาให้เวลาเธอหน่อยช่วงนี้เกิดเรื่องมากมายชีวิตของเธอยุ่งเหยิงไปหมดฉันเองก็อยากให้เวลาตัวเองบ้างพระเอกตกลงรอคำตอบจากเธอนางเอกมาดื่มด่ำกับบรรยากาศที่ผ่อนคลายตามลำพังในขณะที่เธอหลับอยู่พระเอกก็ค่อยๆเอาเสื้อมาห่มให้เธอและมองเธอด้วยความอ่อนโยนสักพักก็ลงไปนอนกับนางเอกเมื่อนางเอกตื่นมาเห็นเขาใกล้ชิดกับเธอขนาดนั้นในใจของเธอก็เรียกร้องแต่เขาพระเอกตื่นมาเธอก็แกล้งหลับพระเอกเอาหน้าไปไกลๆและถามต่อไปพวกเรามาที่นี่กันทุกปีดีไหมชมดอกซากุระแบบนี้สวยจังพวกเขาทั้งคู่มองดอกซากุระที่ร่วงลงมาพระเอกมองหน้าเธอและค่อยๆเอาดอกไม้ออกให้จากนั้นก็เข้าไปจูบเธอยังอ่อนโยนก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่ สิบหกถึงสิบแปด ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เกียวโตด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ